โอ้สุดที่รักเอ่ยคนดี โปรดคิดปราณีพี่หน่อยได้ไหม ปันรักของเธอให้พี่สักเพียงครึ่งใจ ตราบจนวันชีพวายใจฉันมั่นคง
ไง
วันนี้มานั่งทำอะไรกันคะ
สุมหัวนินทาพี่บัตร
อ๋
สุมหัวนินทาพี่บัตรส่งท้าย
อ จริงๆอ่ะไม่ได้มีเจตนา
อืม
จะนินทาหรอกเขาบอกว่าให้มาช่วยคุยหน่อยว่าประทับใจอะไรพี่บาทในโอกาสที่พี่บาทจะเกษียณแล้วเราก็เลยมาสุมหัวกันแบบคุยกันว่าเออพี่บาทมีเรามีความประทับใจอะไรกับพี่บาทบ้างอะไรอย่างเงี้ยเริ่มป้าก่อนแล้วกัน
ก็พี่บัตรเหรออืมทุกครั้งที่เจอพี่บัตรนะพี่บัตรก็จะบอกว่าสวัสดีคนสวยซึ่งป้าก็ปลื้มมากเลยมาสิบสองปีแล้วแกก็ยังสวยของแกอยู่ทุกวันแล้วก็
ไม่เปลี่ยนไปตามวัยเลยนะสิบสองปีเนี่ยยังสวยเสมอต้นเสมอปลายมาก
อ่าไม่เปลี่ยนไปตามวัยและก็คิดว่านะ เออหลังจากนี้ไปก็ยังสวยเหมือนเดิมยืนยันนะคะยืนยัน
ตกลงพี่บาทจะอยู่ชมป้าไปอีกนานไหมเนี่ย
อีกนานสรุปว่าพี่บัตรจะอยู่กับเราอีกนานหลายปี
ลา
อีกอันหนึ่งที่เห็นพี่บัตรเนี่ยคือ อันนี้ไม่ต้องนะป้า คือพี่บัตรอะแกเห็นสาวที่ไหนแกสวยหมด ขอให้เป็นผู้หญิงแกสวยหมด
เออเออก็ก็ก็
เออเพราะ
ใช่
คิดว่าอย่างนั้นแหละเออป้าก็เออใน
ฉะนั้นป้าป้าก็เป็นหนึ่งใน ในทั้งหมด
แสดงว่าอาจารย์
นั้นแหละ
อ่ะเออ
เปิ้ลก็โดนชมแล้วอะ
เออ
โอ้แกแกก็ชมชมแบบ
สิ โอ้แต่แกไม่เคยชมพี่เลยนะ
เอาแสดงว่าต้องทบทวนตัวเอง <laughs> ต้องทบทวนพิจารณาตัวเอง
ไม่เคยชมพี่เลยว่าพี่สวยเคยชมแต่ว่าอย่าใจดีเออไม่สวยไม่เป็นไรเราใจดีไม่เป็นไร
เอออีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือไม่ค่อยเห็นแกโกรธใคร
ข้างนอก
อ่า
เออพี่บัตรจะมีคุณสมบัติตรงนี้คือ
อารมณ์เย็น
อ่า
ไม่ค่อยโกรธใคร ใครจะว่าใครจะแซวหรือใครจะทำอะไรทำไปเถอะ ขออยู่เฉย
อ๋อรับได้รับได้
เออ
ๆ ขออยู่เฉยๆ เออจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากเนาะ ก็ขอให้พี่บัตรดูแลตัวเอง
ก็ขอให้พี่บาทนั่นแหละอืม
ยังไงก็
ทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้วแหละ
ก็ยังช่วยงานคณะต่อได้ เป็นพิธีกรแต่งกลอนอะไรต่อต่อมีอะไรให้เราอยู่
ใช่
จนกว่าแกจะแบบมาไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกที
เออ
จนกว่าพี่บาทบอกว่าเอ้ยอย่าจ้างพี่เลยนะพี่ไม่ไหวแล้ว
อืม
ว่าแต่พี่บาทเธอพี่บาทมีอะไรให้เราเปล่า
ใช่
เซอร์ไพรส์
เอ
เออมีอะไรเซอร์ไพรส์เรา
เซอร์ไพรส์
อ
ไหมในวันงานเนี่ย
เดี๋ยวก็แจกไงแจกวันนั้นก็นั่งแจกคนละใบ
เออแก
ใครได้ใบสูงสุดมาเอารางวัล
แต่พี่บัตรเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะไม่โกรธใครมองทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนิจจังดีมากเลยค่ะทำให้พี่บัตรเป็นคนที่ไม่เครียด
ใช่
แล้วก็ไม่แก่ด้วย
ใช
แล้วก็ไม่แก่
เออแล้วไม่แก่
่
ด้วยใช่ใช่ใช่
ชอบร้องเพลงครูนะเพลงครู
เออชอบชอบร้องเพลงครู่
เพลงครู
อืม แล้วเที่ยวนี้พี่บัตรจะร้องคู่กับใครคะ
โดยเฉพาะเพลงโดยโดยเฉพาะเพลงนกเขาคูรัก นกเขา
ไม่รู้วันนั้นให้พี่บัตรหาคู่แล้วกันว่าอยากจะคู่กับใคร
เออ
กนกรัฐแล้วกันเตรียมคู่รักไว้
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องมันมีคาราโอเกะอยู่แล้ว
ปันรักของเธอให้พี่สักเพียงครึ่งใจ ตราบจนวันชีพวายใจฉันมั่นคง พี่เปรียบเช่นเศษผงละอองธุลี เธอนั้นน่ะสิสูงส่งดูดหง
ตอนที่ได้ข่าวว่าอาจารย์สมบัติจะมาทำงานที่เนี่ยนะคะ ตอนนั้นฉันก็ทำงานอยู่ที่สายวิชาภาษาศาสตร์ประยุกต์ ก็คอยดูว่าอาจารย์สมบัตินี่เป็นใคร หน้าตาเป็นอย่างไร ได้ข่าวว่า ดังมานะคะ มีชื่อเสียงมา ก็คอยดูก็ไม่เห็นอาจารย์สมบัติมาที่คณะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอาจารย์ทำไมไม่มาที่คณะนะคะ วันหนึ่งเขาก็มีการจัดงานที่ใต้ถุนตึก แล้วก็มีอาจารย์คนที่ชื่อสมบัติเนี่ยขึ้น เวที แล้วก็บอกอ๋อคนนี้เองอาจารย์สมบัติกิ่งกาญจนะ
กิ่งกิ่งกาญจนวงศ์ค่ะ
กิ่งกาญจนวงศ์แทบจะลืมแล้วนะฮะนามสกุล <laughs> เรียกแต่อาจารย์สมบัติสมบัติ เอ่อ เราก็ว่าอ๋อคนนี้เอง เอออายุก็พอสมควรแล้วนะ แล้วก็ท่าทางจะ เอ่อเป็นโฆษกที่ เสียงดีดูเก่งนะคะ ก็ไม่ได้รู้จักกัน พอรู้จักกันก็เผินๆน่ะนะคะ แล้วก็เลยคิดว่าอาจารย์สมบัติเนี่ยได้ทำงานข้างนอกมานาน นะคะ จัดเพลง เป็นนักจัดเพลง เป็นศิลปิน เนี่ยอาจารย์ตัดสินใจมาสอนหนังสือ นะคะ อาจารย์ก็ยังปรับตัว เข้ากับสถานการณ์หรือสถาบันการ ศึกษายังไม่ค่อยได้ในช่วงแรก นะคะ หลังๆอาจารย์ค่อยปรับตัวแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ดี นะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยค่อนข้างประทับใจอย่างหนึ่งว่า นักศึกษาของอาจารย์สมบัติเนี่ยจะเป็นนักศึกษาที่เรียบร้อยมากเลย นะคะ เป็นวิศวกรที่ออกมาเห็นพวกเราก็จะไหว้อย่างเรียบร้อยแล้วก็พูดจาไพเราะ ก็คิดว่าที่จริงแล้วภาษาไทยเนี่ย หรือการปฏิบัติตนอย่างไทยเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากสำหรับนักศึกษาวิศวะของเราซึ่ง เอ่อเป็นเด็กผู้ชายอยู่กับนักศึกษาผู้ชายมาตลอด ก็มีความกระด้างบ้างเนี่ยนะคะ เขาจะได้มีความอ่อนนุ่มของความ เอ่อเป็นไทยมากขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ประทับใจอีกอย่างนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เอ่อกำลังยืนเซ็นชื่อกันเนี่ย อาจารย์สมบัติเขาก็มาพูดว่าอาจารย์ ผมเนี่ยนะ สามารถดูที่ตาคนเนี่ย ผมรู้เลยว่าเขานิสัยเป็นอย่างไร จริงใจหรือไม่จริงใจ นะคะ เราก็นึกในใจ เอ๊ะ เขาพูดหมายว่าไงไม่รู้ เพราะว่าเราไม่จริงใจหรือเปล่านะคะ แต่โดยส่วนรวมแล้วเนี่ย อาจารย์สมบัติเนี่ยเป็นคนที่ คิดว่าเป็นศิลปินนะคะ เอ่อสอนภาษาไทยก็ยังมีลักษณะของศิลปะ นะคะไม่ใช่สอนภาษาไทยแบบ เอ่อวิชาการลูกเดียวนะคะอาจารย์สอนศิลปะของความเป็นไทย ลงไปมากซึ่งดิฉันคิดว่ามันจำเป็น นะคะสำหรับสังคมในยุคปัจจุบัน พอละ
ดังฟ้าไกลดินสูญสิ้นห่างไกล เผ่าพง ได้แต่พะวงหลงนางครางครวญปวนใจ คงต้องอยู่คนเดียวให้เปล่าเปลี่ยวยิ่งนัก ยามพลาดรักเหมือนดังเข็มปักหรือไทย
พี่บัตรเป็นคนน่ารักครึกครื้นรื่นเริง เห็นหน้าแล้วก็จะยิ้มได้เสมอค่ะ
คมมีดกรีดลึกลงฝังตรงระหว่างกลางใจ ดิ้นทุรนทุรายทุกไม่สางซา ไม่อาจเอื้อมเอาเรือนร่างเธอมาครองเพียงแต่ขอจองไว้ก่อนเถิดนา
พี่สมบัติเหรอคะ จะมีแต่อะไรที่หวานๆเท่านั้นให้พี่สมบัติค่ะ พี่สมบัตินี่เป็นผู้เป็นพี่ชายที่แสนดี นะคะ แล้วก็แกเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆเลย นะแล้วก็เวลาทำงานกับแกแล้วสบายใจ นะสมบัติ can do ทุก everything นะฮะทำได้ทุกอย่างบริการน้องนุ่งนะฮะ แล้วก็เวลาพูดกับพี่สมบัตินี่เราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่าง ทุกครั้งที่คุยกับพี่สมบัตินี่อย่าบอกพี่สมบัติโดยตรงว่ารู้สึกละอายใจ เพราะตัวเองเป็นคนปกติตัวเองเป็นคนพูดไม่เพราะไงฮะ พูดภาษาไทยไม่ชัดด้วย พี่สมบัติแกจะเป็นคนพูดเพราะเพราะ นะคะเราไม่รู้สึกว่าเหมือนกับเราเป็นคนหยาบกระด้างอ่ะเวลาเปรียบเทียบกับพี่เขาแล้วเนี่ยก็ได้พยายามเลียนแบบนะ อยากจะเรียนรู้จากพี่ <laughs> แต่ว่าพอรู้ว่าแกเกษียณไปแล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน นะในฐานะเพื่อนร่วมงานและในฐานะหัวหน้ากลุ่มวิชาเลือกนะฮะเสียดายบุคลากรคนนี้มากๆนะยังอยากให้กลับมาทำงานด้วยกันอยู่นะคะ
หากชาติหน้ามีขอพี่เจอเจอแก้วตาด้วยศักดินาสูงเทียมเท่าเธอสุขสันต์
พี่บัตรเป็นพี่ที่ดีของน้องๆค่ะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือดี <coughs> แล้วก็เออเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี รู้จักทุกคนแม้แต่ข้างในคณะนอกคณะ รู้จักไปหมดทั้งมหาลัย <laughs> แล้วแกก็เป็นตัวอย่างของการที่รู้จักกันเขาเรียกอะไรล่ะ เวลามีความเครียดอะไรเงี้ยพี่บัตรจะเป็นคนที่สามารถจัดการกับความเครียดได้อย่างได้อย่างดีนะเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆ
โอ้สุดที่รักเอ่ยคนดี โปรดคิดปราณีพี่หน่อยได้ไหม ปานรัก
พี่บัตรคะนางอุตี้เองค่ะ ตั้งแต่ที่ได้ทำงานกับพี่บัตรมารู้สึกประทับใจ เพราะว่าพี่บัตรเป็นอาจารย์ภาษาไทยคนเดียวในตึกของเรา รู้สึกมีความ ผูกพันกับพี่นะคะ ถ้าเกิดพี่บัตรไม่ลืมน้องอุตี้ก็ยินดีเป็นส่วนหนึ่งของรายการใดรายการหนึ่งของพี่บัตรก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ปานรักของเธอให้พี่สักเพียงครึ่งใจ ตราบจนวันชีพวายใจฉันมั่นคง พี่
อย่างหนึ่งของพี่บาทเลยชอบประทับใจมากพี่บาทเนี่ยเป็นคนที่เขียนกลอนเก่ง ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเวลาให้พี่บาทเป็นพิธีกรเนี่ยพี่บาทก็จะคิดกลอนเพื่อที่จะให้กับงานนั้นๆได้อย่างฉับไวไม่ว่าจะเป็นงานเกษียณงานปีใหม่ งานของคณะหลายๆอย่างที่พี่บาทมีส่วนร่วมพี่บาทจะคิดกลอนเร็วมากเลยเนี่ยเป็นเป็นบุคคลอัจฉริยะในด้านแต่งกลอนจริงๆเลย
ค่ะเป็นอัจฉริยะของ
อัจฉริยะด้านแต่งกลอน
ชาวศิลปศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยยังยังสงสัยอยู่ถ้าพี่บาทเกษียณแล้วทำงานให้กับเราเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะกล้าใช้พี่บัตรเท่าไหร่ในเรื่องของการทำทำเป็นเป็นพิธีกรทำกิจกรรมร่วมที่แบบต้องใช้ต้องใช้เด็กๆแทนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่บัตรก็ต้องช่วยเหลือเราอยู่ดีแหละใน่การแต่งกลอน
พี เปรียบเช่นเศษผงละอองธุลี เธอนั้นนะสิสูงส่งดูดผง
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไม่มีคนที่คอยมาให้สีสันในงานต่างๆ ที่เราพอจะรู้ถ้าเกิดว่าอาจารย์สมบัติอยู่ในงานไหนเนี่ยก็จะมีสีสันมีชีวิตชีวานะคะ ยังไงก็อยากให้อาจารย์เนี่ยมาร่วมงานอะไรต่างๆกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปแล้วก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ ในวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปด้วยค่ะ
ดังฟ้าไกลดินสูญสิ้นห่างไกล เผ่าพง ได้แต่พะวงหลงนางครางครวญปวนใจ
ก็นึกถึงความน่ารักความมีอารมณ์ขัน ความเป็นกันเองของอาจารย์นะคะ ก็ต่อไปนี้ไปก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ หลังเกษียณ คงได้เจอหน้าอาจารย์บ่อยๆแถวๆนี้เหมือนเดิม
คงต้องอยู่คนเดียว ให้เปล่าเปลี่ยวยิ่งนัก ยามพลาดรักเหมือนดังเข็มปักหรือไทย คมมีดกรีดลึกลงฝังตรงระหว่างกลางใจ
ถ้าพูดถึงอาจารย์สมบัติก็นึกถึงตอนที่อาจารย์เป็นพิธีกรนะคะ สนุกสนานเฮฮา อาจารย์เป็นคนมีมุกเยอะ มุกไม่ค่อยซ้ำแล้วก็ฮาทุกครั้งค่ะ
เวลาเดินไปไหนก็จะรู้สึกสดชื่นค่ะที่มีอาจารย์ เป็นคนที่สดใสตลอดเวลาค่ะ รู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนไม่น่าเชื่อเลยว่าถึงหกสิบแล้ว
ดิ้นทุรนทุรายทุกไม่สางซา ไม่อาจเอื้อมเอาเรือนร่างเธอมาครอง เพียงแต่ขอจองไว้ก่อนเถิดนา
อีกอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันกตัญญูตาจิตของพี่บัตรแล้วเนาะวันที่ยี่สิบห้าแล้วเร็ว
ค่ะ
นี่เท่ากับอยู่มา ปีแล้วนะคะพี่บัตรเริ่มต้นทำงาน
สิบสี่ปี
สิบสี่ปีแปลว่าตั้งแต่ปีอะไรคะพี่
ก็เท่าที่จิ๊ดจำได้นี่คือว่าเอ่อพี่บัตรกับจิ๊ดเนี่ยจะบรรจุในปีเดียวกันนะคะคือตอนนั้นเรามาสอบพี่บัตรก็สอบในส่วนของภาษาไทยแล้วจิ๊ดก็สอบของภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เอ่อปีนั้นก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พี่บัตรก็เข้ามาค่ะ ตอนนั้นเข้ามาก็ก็ครื้นเครงแล้วก็มาอยู่ในซอยสองเอค่ะตั้งแต่ต้นพี่บัตรก็บรรจุแล้วก็ทำงานก็ออฟฟิศก็จะอยู่ชั้นสองนะคะ
จำได้ตอนมาบรรจุเนี่ยพี่ออสเป็นคนพาพี่บัตรเข้ามาในห้อง พี่บัตรก็เล่าให้ฟังว่าไม่ว่าอยู่จะอยู่ซีอะไรก็นั่งห้องเหมือนกันหมดพี่บัตรก็รู้สึกประทับใจตรงนี้จุดแรกเลยนะ
มีความเท่าเทียมกันใช่ไหม
ใช
อ่า
คะ
่
ใช่
และและที่สำคัญก็คือพี่บัตรเนี่ยเขาได้รับการบรรจุด้วย C พิเศษกว่าปกติเนี่ยปริญญาโทเขาบรรจุด้วย ซี สี่ แต่เนื่องจากพี่บัตรเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีประสบผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเขาก็เลยปรับให้พี่บัตร ไปเริ่มด้วยตั้งแต่ ซี ห้า เลย
แต่แต่ตอนเข้ามาเนี่ยเหมือนกับอาจารย์จะเข้ามาช่วยเรื่องงานประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยนะ เพราะว่าค่ะที่จำได้ว่าอาจารย์เข้ามาแล้วอาจารย์ช่วยในระยะแรกจนกระทั่งมหาวิทยาลัยเริ่มมีงานประชาสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ยก็ก็เริ่มมีบุคคลมารับผิดชอบเพิ่มขึ้นที่แบบช่วยงานในส่วนนี้ตอนแรก
ใช่
แล้วก็แล้วก็ระยะหลังก็ถอยมาก็มาหนักเรื่องการสอน
ค่ะ
ที่จริงนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ทางด้านประชาสัมพันธ์แล้วก็เขาอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดีเนาะ
ค่ะ
เขาก็ มีประสบการณ์จัดวิทยุชุมชนเป็นพิธีกร
เป็น
งานหลาก
อ่า
เคยเป็นนัก
หลาย
เป็นนักจัดรายการนักร้อง
ร้องด้วยป่ะคะ พี่ก็เคยออกเทปด้วยใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะเป็นนักร้อง
ออกออกแผ่นเสียงเลย
ก็
อัดแผ่นเสียง
ไม่ใช่เทปอัดแผ่น
ใช่
ค่ะ
เสียงเคยเห็น
อัดแผ่นเสียง เกือบจะได้รางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานแล้ว
เกือบแล้วคะ
อะไร
เกือบแล้ว
ชุดชุดธาตุความรัก
ค่ะ
ธาตุความรักใช่พี่เคยเอามาให้
ธาตุความรัก
ค่ะ
ดูธาตุความรัก
ไม่ใช่ทาสในเรือนเบี้ยเหรอ
ธาตุความรัก
ก็เลยกลายเป็น Family Man
อ๋อธาตุความรัก
ร้อง หลายหลายเพลงแต่แต่เห็นบอกว่าหลายแผ่นใช่มีหลายแผ่น
อ่า
ร้อง
อีกอันหนึ่งนี่ที่ที่แปลกใจนะพี่บัตรมักจะเล่าว่าสมัยพี่เป็นหนุ่มๆเด็กๆเนี่ยเอ่อพี่บัตรที่เขาเรียนจบโรงเรียนเอ่ออะไรทราบไหมคะจำไม่ได้
นวลวัดนวลนรดิศ
วัดนวลนรดิต
วัดนวลนรดิศ
นรดิศ
และพี่บัตรก็มักจะเล่าว่าสมัยพี่หนุ่มนะจิ๊ดเชื่อไหมว่าพี่เนี่ยเป็นคนขี้ขี้อายขี้อายจิ๊ดก็นึกภาพไม่ออกจริงๆนะคะเพราะว่าปัจจุบันพี่บัตรก็ไม่เห็นจะขี้อายอะไรเลยก็มีความมั่นใจแล้วเวลาพูดจาอะไรก็อักขระวิธีชัดเจนถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเขาขี้อายแล้วก็ คือเขาได้อาศัยกลอนเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้พี่บัตรคือมีใจรักใฝ่รักในเรื่องการแต่งกลอนจนกระทั่งแต่งกลอนไปส่งไปที่ อะไรต่างๆนะคะไปประกวดไปอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบพี่บัตรก็เลยมีความมั่นใจเพราะว่าได้ผ่านเวทีในการประกวดกลอนมาตลอดและใช้กลอนเป็นสื่อในการที่จะแสดงออก จนกระทั่งได้รับการยอมรับแล้วก็เลยมีความมั่นใจขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรได้อีกมากมาย
ดูเหมือนจะเคยเห็นพี่บัตรเขียนหนังสือด้วยนะคะเป็นอะไรเกี่ยวกับ
นะคะ
เขียน
กลอนน่ะนะคะ
เขียนหลายเล่ม
อะไรมาลัยกี่เล่มคะ
รู้ไหมว่ากี่เล่มอาจารย์ หกเล่ม
ว้าวหกเล่ม
รวม
ไม่มีใครรู้นะตรงนี้
เหรอคะ
รวมกลอน
เรามาเปิดเผย
งั้นต้องรีบ
รวมกลอน
ฮะ
ประชาสัมพันธ์เป็นเกี่ยวกับเขียนกลอนทั้งหมดใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับกลอนแล้วก็
รู้สึกจะไม่ใช่แค่กลอนนะคะเหมือนมีอย่างอื่นนอกจากกลอน
วิธีการแต่งกลอน
แล้วมีคำประพันธ์ใช่พี่บัตรจะเขียนเขียนแทรกไว้ข้างหลังว่า
คำประพันธ์อ่าฮะ ใช่
ว่าวิธี ประพันธ์เนี่ยไอ้เขาเรียกคำประพันธ์เนี่ยมีกี่ประเภทแล้วก็มี
อ่า
ค่ะ
ที่ที่ที่ประทับใจพี่บัตรคือเรื่องของความรักครอบครัวค่ะเขาเป็นต้องเรียกว่าเป็น
แล้วก็เฟดเข้ามานะ
Family Man นะคะเพราะว่าเขา เขาจะ คุยถึงคุยถึงคนในครอบครัวของเขาอยู่บ่อยๆแล้วก็เป็นคนที่เลี้ยงครอบครัวคือเคยทำงานอยู่คนเดียวแล้วก็เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ เคยพูดถึงเวลาเขาพูดถึงลูกเนี่ยเขาจะบอกว่าใครจะบอกเขาว่าอุ้ยไม่ต้องห่วงลูกมากเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเพราะว่าเอ่อคนที่พูดเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เป็นคุณพ่อแต่เขาเนี่ยเป็นคุณพ่อเองเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขาไม่ผิดหรอกที่เขาห่วงลูกขนาดนี้ ก็เลยประทับใจมากว่าเออเขาเป็นคนที่รักครอบครัวจริงๆไปไหนถ้าเผื่อว่าพาไปด้วยได้นี่เขาก็จะไป
เติมอีกนิดก็ได้ค่ะว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจเนาะ
ค่ะ
ชอบช่วยเหลือคนอื่นมีอะไรช่วยอะไรช่วยได้ก็จะช่วย
ไอ้เรื่องเอื้อเฟื้อเนี่ยใช่ใช่
เรื่องเรื่องมีน้ำใจต้องให้พี่จี๊ดเล่านะคะที่เคยไป
ค่ะ เคยทราบมดก็เคยทราบจากที่พี่เล่าให้ฟังใช่
ได้รับความค่ะ
ใช่
ไหมคะคือพี่บัตรก็อาจจะคิดว่าเราลืมไปแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่พี่บัตรทำเนี่ยในส่วนที่เป็นอ่าน้ำใจที่พี่บัตรทำให้นี่เราก็จำได้ยังยังพูดถึงใครทุกครั้งว่าเออพี่บัตรทำอย่างนี้กับเรานะคะก็คือตอนนั้นเนี่ยจิ๊กก็มี อ่าทุนที่จะต้องไปสิงคโปร์แล้วก็มีชีวิตที่แบบยุ่งอ่ะตอนนั้นมันเป็นปลายเทอมต้องทำทั้งข้อสอบแล้วก็ต้องวิ่งไปทำเรื่องจัดการเรื่องหนังสือเดินทางต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะพาสปอร์ตอ่ะ
ไปคนเดียวหรือพี่ชายไปด้วยคะ
ไม่แล้วตอนนั้นจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดยังไม่
ตอนนั้นยังไม่แต่งงาน
อ๋อยังไม่แต่ง
ได้แต่งงานกันแล้วก็พี่บัตรเนี่ยก็เป็นพี่ในซอยที่คือคอยดูว่าน้องเป็นไงเอ้ยวันนี้เป็นไรเหรออะไรก็คอยสังเกตสีหน้าท่าทางอ่าใส่ใจ
คอยใส่ใจว่างั้นเถอะ
เขาก็รู้แหละว่าจิ๊ดอยู่ในอารมณ์เครียดอะนะคะว่าเราจะต้องวิ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่บัตรก็ความจริงก็ไม่ใช่ธุระแต่พี่บัตรมีน้ำใจเราก็รู้เลยว่าเขาอาสาบอกว่าเออพี่จะผ่านไปทางนั้นคือพี่พี่บัตรก็อาจจะทำทีเป็นว่ามีธุระ
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยพี่บัตรก็ตั้งใจจะช่วยเราอ่ะก็เลยบอกว่าปาจิ๊ดเดี๋ยวพี่พาไปทางนี้พี่พาไปแล้วก็ไม่ใช่พาแค่ส่งนะพี่บัตรก็พาเข้าไปแล้วก็ไปดูไปจัดการ
ก็คือไปทำธุระกับเราด้วยเลย
ไปช่วยดูให้แนะนำให้แล้วก็ไปคุยจนกระทั่งคนเขาก็จัดการธุระให้เราจนเสร็จเรียบร้อย ตอนนั้นเราก็ยังเด็กๆด้วยนะคะนี่ก็เป็นความประทับใจที่จะเล่าให้คนฟังอยู่ตลอดว่าเนี่ยพี่บัตรมีน้ำใจนี่เป็นแค่หนึ่งเรื่องที่เราเจอ เรื่องอื่นๆก็มีอีกมากมายอย่างเช่นพี่บัตรเนี่ยเวลารู้ว่าเราจะทำอะไรพี่บัตรก็จะมาช่วยอย่างขอให้เป็นพิธีกรงานแต่งงานของเราพี่บัตรก็ทำให้ทำให้กับผู้อื่นอีกตั้งมากมายก็ลองถามพี่บัตรดูว่าทำมาแล้วกี่คู่นี่คงจำนับไม่ถ้วน ทั้งข้างนอกและข้างในมหาวิทยาลัย
ที่พี่ชอบอะคือพี่บัตรจะสอนลูกศิษย์ให้ ให้เป็นคนมีสัมมาคารวะ
อืม
ให้เป็นคนให้เป็นเด็กมีน้ำใจอะค่ะคือ
ใช่ใช่
บางทีเราไม่ได้อย่าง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 ตัวเองเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่ในซอยสองเอแต่ว่าบางทีมาทานข้าวกลางวันด้วยเนี่ยก็จะพบลูกศิษย์ของพี่สมบัติ เขาก็จะบอกว่าพอพอเจอลูกศิษย์ปุ๊บลูกศิษย์ก็จะยกมือไหว้ซึ่งประทับใจว่าเออและอาจารย์ก็สอนมาจริงๆอาจารย์สอนบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คุณครูที่สอนโดยตรงแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่นี่เรามีสัมมาคารวะไว้เนี่ยไม่เสียหายซึ่งรู้สึกเป็นเรื่องที่ดีมาก
ใช่ใช่ใช่
เรื่องเรื่องนี้อาจารย์สมบัติเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาเรียนอยู่อยู่มสวนะฮะแล้วก็อาจารย์ทั้งที่สอนและไม่สอนเนี่ยเขายกมือไหว้หมดเลยจนกระทั่งปัจจุบันนี้เวลาอาจารย์กลับไปมสวเจออาจารย์ที่ไม่เคยสอนก็ยังยกมือไหว้เหมือนเดิม
คือสอนสอนในเรื่องนี้ดีมาก
คืออาจารย์ปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะแล้วก็ก็เลยเอาตรงเนี้ย มาสอนลูกศิษย์
วันนั้นวันนั้นมดเล่าให้พี่ฟังเรื่องอะไรในลิฟต์สักอย่างนะเกี่ยวกับ
อ๋อค่ะ นึกออกแล้วค่ะของมดก็มีความประทับใจเกี่ยวกับพี่บัตรเหมือนกันก็ในเรื่องของการที่พี่บัตรอ่ะมีวิธีในการที่จะสอนเด็กแล้วมีวิธีการพูดที่ทำให้คนเนี่ยไม่เสียหน้าแล้วก็ ช่วงเช้ามาทำงานนะคะมันก็ หอบของเยอะค่ะมีกระเป๋าสะพายก็จะมีของใช้ส่วนตัวแล้วก็จะมีแฟ้มงานแล้วก็ยังหิ้วถุงอาหารมาอีกนะคะมันก็ดูพะรุงพะรังพอสมควรก็ระหว่างตอนเช้าเนี่ยก็มีเด็กรอลิฟต์เยอะมากนะคะแล้วเด็กแถวนั้นก็เป็นเด็กที่เราไม่รู้จักนะคะทำไมถึงบอกเป็นเด็กที่เราไม่รู้จักเพราะเราไม่คุ้นหน้าเลยแล้วเด็กก็ไม่ทักเราด้วยนะคะต่างคนก็ต่างยืนสักพักหนึ่งพี่สมบัติเดินมาข้างหลังลิฟต์เปิดพอดีนะคะระหว่างที่เด็กเดินทยอยเข้าเนี่ยพี่บัตรก็หันมาเห็นว่ามดเนี่ยมีของพะรุงพะรังเยอะพี่บัตรก็หันไปบอกเด็กผู้ชายแถวนั้นซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นเด็กที่พี่บัตรสอนหรือเปล่าแต่พี่บัตรก็พูดเลยบอกว่าพวกคุณยืนอยู่ตั้งหลายคน สุภาพบุรุษช่วยอาจารย์เขาถือของหน่อยสิแล้วหลังจากนั้นพอพี่บัตรพูดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเด็กหลายๆคนตรงนั้นอาจารย์ครับผมช่วยถือ แล้วหลายๆคนก็เข้ามามดก็ให้เด็กช่วยถืออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เด็กก็มาด้วยความรู้สึกเต็มใจแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเกิดการเรียนรู้แล้วล่ะว่าต่อไปนี้ถ้าเขาเห็นครูบาอาจารย์ไม่ว่าสอนเขาหรือไม่สอนในความมีน้ำใจเป็นเรื่องที่น่ารักมากสำหรับนักศึกษาคือคือคือประเมินแล้วคือพี่เขาไม่ใช่มีน้ำใจแค่ตัวเขาเขายังสอนแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างกับนักศึกษาด้วยว่าสุภาพบุรุษคือทำยังไง
คือจิ๊บคิดว่ามันอยู่ในอ่า อ่าเรียกว่าในสำนึกของอาจารย์ว่า คือในทุกขณะทุกขณะจิตคือไม่ได้ทำเพียงแค่ในคลาสหรือในห้องเรียนตัวเอง แต่ว่าในฐานะที่ตัวเองเป็นครูก็คือทั้งตัวอย่างที่ปฏิบัติให้เห็นด้วยนะตัวตัวอาจารย์ทำเอง ด้วย และขณะเดียวกันก็ได้เผื่อแผ่ไปถึงลูกศิษย์แล้วก็ทำสอนลูกศิษย์ด้วย แล้วก็ให้ให้กินขอบเขตไปถึง อาจารย์ท่านอื่นด้วย ไม่ได้ว่ามองที่ตัวเองคนเดียวอ่ะเนี่ยอันนี้ก็คือที่เราเห็นชัด
ค่ะ สมกับชื่อสมบัติ
แต่อาจารย์ก็ยัง
ยังช่วย
ยังสอนอยู่ที่นี่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ก็ยังมาดีจะได้มาช่วยเด็กๆเพราะเด็กๆเนี่ยบางทีเราต้องปลูกฝังแล้วก็ เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าผู้ใหญ่ยัง
ค่ะ
ทำอย่างนี้อยู่
พี่บัตรก็คงจะได้อยู่ช่วยพวกเราได้อีกเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะ
ค่ะ
เพราะเด็กสมัยนี้สื่อสารไม่ค่อยเป็นพูดไม่ค่อย รู้จักกาลเทศะ
อืมใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ อาจารย์สมบัตินี่เขาก็จะได้สอนให้เด็กรู้จักสัมมาคารวะแล้วก็กาลเทศะในการใช้ภาษานะคะ
ค่ะ ค่ะ
หากชาติหน้ามีขอพี่เจอเจอแก้วตา ด้วยศักดินาสูงเทียมเท่าเธอสุขสันต์ ไม่อาจเอื้อมเอาเรือนร่างเธอมาครองเพียงแต่ขอจองไว้ก่อนเถิดนา หากชาติหน้ามีขอพี่เจอเจอแก้วตา ด้วยศักดินาสูงเทียมเท่าเธอสุขสันต์